กลับมาอีกครั้งนะคะกับเขตกักกันสุดยิ่งใหญ่ Quarantine Zone นั่นเองค่ะทุกคนวู้ฮู้ ครั้งนี้นะคะเราจะมาดูกันสิว่าผู้ติดเชื้อนั้นจะรุนแรงขนาดไหนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราจะต้องรับบทเป็นหน่วยทหารนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะดูแลเขตกักกันเพราะว่าโลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยซอมบี้เต็มไปหมดเลย แล้วมันก็จะมีคนที่พยายามเอาชีวิตรอดแต่ดันติดเชื้อพยายามเข้าเขตกักกันของเราเข้ามาโดยการบอกว่าไม่นะผมไม่ได้ติดเชื้อนะเราแบบว่าเราแค่แบบว่าโดนหมากัดแค่นั้นเองเราไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างแฝงอยู่ในร่างกายของเขาก็เป็นได้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ Let's go เอาล่ะนี่วันที่ 5 เดี๋ยวนะ นี่มันวันอะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆ ไฟดับเฉยเลยอะผู้รอดชีวิตรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้โอเคปะต้องเอาอาหารไปเติมเสบียงนะครับ น้ำมันปะออกไปเติมเสบียงให้กับผู้รอดชีวิตที่เขาผ่านเข้าเขตกักกันของเราไปก่อนดีกว่า ตอนนี้เขตกักกันของเราที่มีผู้รอดชีวิตสามารถรอดผ่านออกมาได้นะคะ มีทั้งหมด2คนด้วยกัน ยังอยู่ดีนะ โอเค ไม่เป็นอะไรนะ เป็นเพื่อนกันนะ โอเค น่ารักมาก เอามาเติมให้แล้วจ้า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออาหาร เอาอาหารมาเติมให้ด้วยอะ ฮึบ เราทำการเปิดสวิตช์เรียบร้อยนะคะ ขอโทษนะคะพี่ อยู่แบบอัตคัดไปก่อนนะครับ ฉันก็เข้าใจอะนะ โอเค โอเค ก็ได้ คุณลุงครับ คุณลุงอยู่ที่นี่สบายดีไหมครับ ได้ข่าวว่าอยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกเลย ก็สบายดีอะนะ ตอนนี้ฉันก็ยังไม่เจออะไรที่มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายอะขอบคุณที่ดูแลด้วยล่ะ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูผู้รอดชีวิตคนต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ดูซิว่าเขาเนี่ยจะรอดมาได้อีกกี่คน อันนี้คืออะไรครับ เครื่องวัดอุณหภูมิ อ๋อ เทอร์โมมิเตอร์ ถ้าสมมติว่าเราวัดเนี่ย normal คือปกตินะคะ แต่ถ้ามันสูงมากเนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสที่เขาจะติดเชื้อ เอาละสิ อุปกรณ์ใหม่ มาเราเริ่มใช้กันเลยดีกว่า คิวแรกของวันนี้เชิญเลยครับ เขามี ของเข้ามาด้วยเหรอ ความน่ากลัวมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าของที่ผู้อพยพเนี่ยเอามา เราจะต้องอย่าลืมส่องสิ่งของนั้นด้วยไฟฉาย UV เพราะว่าสิ่งของเหล่านี้เนี่ยอาจจะมี สัญญาณของการติดเชื้อ ถ้าสมมติว่ามีการติดเชื้อแบบนี้เนี่ยผู้รอดชีวิตจะต้องถูกกำจัดนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเปิดกระเป๋าของเขาออกมาเนี่ย แล้วมันมีคนที่พยายามลักลอบนำชิ้นส่วนร่างกายของซอมบี้เข้ามา อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอาวุธชีวภาพนะคะ การสัมผัสมันเนี่ยจะทำให้ติดเชื้อได้แบบ 100% เพราะฉะนั้นเราต้อง กำจัดจุดอ่อน โอเคค่ะคุณผู้หญิง ขอดูนะครับกระเป๋า ว้าย วิขอละกันอันเนี้ย
That. It's my medicine.
ชิ้นส่วนผู้รอดชีวิตนี่ ผมคิดว่าคุณเนี่ยน่าจะมีอะไรบางอย่างผิดปกตินะครับ ขอตรวจอุณหภูมิแป๊บ อุณหภูมิร่างกายของคุณนั้นยังดูปกติดีอยู่นะ มันเป็นอะไรที่ normal มากเลย แต่ว่าของทุกชิ้นที่คุณนำเข้ามาเนี่ย มันเป็นของที่มันแบบว่าไม่ปลอดภัยเลยอะถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมต้องขอเชิญตัวคุณนะครับ ไปที่เขตกักกันแบบพิเศษ ขอบคุณนะคะ ที่นี่สินะฉันจะได้กินจุละสิพอดีว่าคุณเอาของที่มันผิดกฎร้ายแรงของที่นี่เข้ามาเพราะฉะนั้นผมต้องกำจัดคุณทิ้งครับ โอเคผู้รอดชีวิตคนต่อไปเชิญครับ คนนี้ใส่หมวกมาด้วยแฮะอุ้ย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  ฮัตชิวด้วยเหรอ ไหนดูซิขออนุญาตถอดหมวกนะครับคุณผู้หญิงฉันเดินเมื่อชั่วโมงที่แล้วแล้วมันทำให้ผิวของฉันไหม้หมดเลยนะคะ จามขนาดนี้ผมว่าคุณน่าจะมีปัญหาที่ปอดนะคะคุณผู้หญิงเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวผมขอตรวจร่างกายคุณก่อนนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องทำการสแกนร่างกายนี่เราจะติดเชื้อด้วยปะเนี่ยทำไมร่างกายของเขามีแผลอะ แผลเกิดจากอะไรครับเนี่ย อุ้ยมีสะอึกด้วย ตาของคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยแค่ตาดำนิดหน่อยนะคะพอดีนอนน้อย อ๋อโอเคครับถ้าอย่างนั้นขอตรวจกระเป๋าแป๊บ กระเป๋าของคุณผู้หญิงเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีแต่พวกผลไม้นะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่จามยังไงผมก็ต้อง กักตัวคุณไว้ก่อนนะครับต้องขอโทษด้วยนะคะคุณผู้หญิงที่ทำให้เสียเวลาแต่ว่าอาจจะใช้เวลาไม่นานครับประมาณ2วันแต่ว่าเดี๋ยวขอไปตรวจสถานที่นี้ดูก่อนละกันว่ามีคนติดเชื้อไหม ไม่มีเนาะ อันนี้1วันอันนี้1วัน โอเคคนนี้อาศัยอยู่มา1วันแล้วนะครับคนนี้ก็เหมือนกันไปครับคุณผู้หญิงทางสะดวก ขอกักตัวก่อนนะครับเราจะส่งเขาไปที่เขตกักกันนะคะ เรียบร้อยขอบคุณนะคะ ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้เราเรียกคนออกมาคนนึงนะคะเพื่อที่จะทำการตรวจสอบเราจะดูกระบนใบหน้าของเขาซิว่าใบหน้าของเขานั้นมีอะไรที่มันแบบผิดปกติหรือแตกต่างหรือไม่เฮ้ยคนนี้น่าจะปกติแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวนะฉันเป็นกะมันขนาดนั้นเลยเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะรู้สึกว่าคนนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นแผลแบบรอยขีดข่วนตามร่างกายด้วยนะคะแต่ดูเหมือนว่ามันจะหายไปแล้วนะเนี่ยไม่มีเลยจริงด้วยเลยแค่หน้าเป็นกะนอกนั้นเขาหายแล้วอะ skin cut เนี่ยหายแล้วนะคะเขาไม่มี skin cut แล้ว มีแต่กระเอาละครับคุณ โดนัลวิลเลียมนะคะผมจะให้คุณเข้าเขตไป มาครับคนต่อไปขออนุญาตตรวจร่างกายหน่อยนะครับ คุณผู้หญิงคนนี้มีอะไรผิดปกติกับร่างกายนะตอนแรกที่เราตรวจไปอะเราไม่ได้ติ๊กลืม ไม่มีนี่ เหมือนจะหายแล้วปะ ไม่ใช่เราทำค่ายแตกนะ เฮ้ย ร่างกายของคุณแบบโอ้ยังมีรอยขีดข่วนอยู่เลยแฮะ รอยขีดข่วนนี่เกิดจากอะไรครับเนี่ยโหยไม่มีปัญหาเลยอะมีแค่รอยอย่างเดียวเองอะ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะครับคุณออกมาดิเราลืมวัดอุณหภูมิคุณเราลืมเลยคุณไอขนาดนี้เราลืมครับเราลืม ไหนดูหน่อยสิ จามขนาดนี้เป็นไข้หรือเปล่าเราอะ
Walking for hours.
หุย หุย
That's why I'm burning up.
อุณหภูมิ38 39เฮ้ย อุณหภูมิคุณสูงมากนะคะคุณผู้หญิง โอ้ยคืออุณหภูมิของเขามันยังไม่ได้สูงมากพอที่จะทำให้เราตัดสินใจได้อะว่าเขาแบบติดเชื้อหรือเปล่าอะอาจจะต้องรอก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันแบบเป็นอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงมากๆเพราะฉะนั้นคนนี้เราจะปล่อยออกไปไม่ได้นะคะคนนี้ก็คือเสี่ยงมากเราต้องมาดูเขาพรุ่งนี้เราต้องมาดูเขาอีกเนี่ยคนต่อไปเชิญได้เลยครับ มา อุ๊ยโอ้โหปล่อยผมไปเลยนะผมมีลูกครับปากคุณนี่เลือดมาขนาดนี้ขอตรวจอุณหภูมิก่อนเลยแล้วอุ้ยจามใส่หน้าเราด้วยอุ้ย ทุกคน คนนี้ติดเชื้อแบบ 100% น่ะ มีลูกอะแต่ในค่ายเราก็มีคนแก่เหมือนกันน่ะ คนนี้ติดเชื้อ 100% เลยอะคือคุณผู้ชายครับคุณติดเชื้อถ้าเอาเข้าไปคนในค่ายของเราเนี่ยลำบากแน่เลยชีวิตคือแบบว่าไม่เหลือเลยเลยอะสงสารเขาเหมือนกันนะทุกคนเขาก็คงอยากรอดอะเขาบอกว่าเขามีลูก โอ้น่าสงสาร มีรอยช้ำจ้ำไปทั้งตัวมีรอยขีดอีกต่างหากตอนนี้เราตัดสินใจได้แล้วครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิร่างกายของเขาสูงเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยจะรับไหวนะคะดูอัตราการเต้นของหัวใจของเขาเนี่ยก็คือแบบว่าปาไปแบบ200กว่านะคะแล้วก็อุณหภูมิร่างกายเนี่ย โห43อ่ะอุณหภูมิร่างกายนี้นะคะสูงมากเกินไปเป็นไข้ระยะสุดท้ายเป็นอาการของการติดเชื้อซึ่งแสดงออกมาด้วยอุณหภูมิที่สูงอย่างมากเมื่อเทียบกับอุณหภูมิร่างกายปกติของบุคคลทั่วไปอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยที่มันสูงได้ขนาดเนี้ย เป็นผลมาจากการที่เขาติดเชื้อไวรัสไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ห้องกักโรคแบบพิเศษเพื่อทำการรักษาให้หาย ฮึบ
Am I in trouble? I thought I was safe.
ขอโทษนะครับ ผมขอโทษครับ คุณ โอเคไปแล้วหนึ่ง มาครับ สวัสดีครับเรียนเชิญคนต่อไปได้เลยครับ สวัสดีค่ะเชื่อฉันนะคะคือฉันจะบอกว่าฉันไม่ป่วยแน่นอนค่ะเราไม่รู้หรอกครับยังไงเราก็ต้องตรวจร่างกายของคุณอยู่ดีนะครับคุณผู้หญิงตาคุณดูเลิ่กลั่กนะคุณอาจจะแบบมีอะไรที่ปิดบังพวกเราอยู่ก็ได้แล้วคุณก็ไม่สามารถแสดงมันออกมาให้เราได้เห็นเราขออนุญาตใช้อินฟราเรดในการสแกนหาร่างกายของคุณนะครับผมร่างกายไม่มีอะไรเลยแฮะ ไม่มีข้อบ่งชี้ในการเป็นโรคใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีรอยกัดไม่มีแม้กระทั่งรอยขีดข่วนและแสงอะไรต่างๆไม่มีหมดเลยอะผิวคุณดูเรียบเนียนใส มันยากตรงที่มันไม่มีอะไรเลยขอดูตาแป๊บ เฮ้ยคุณรอดจากโรคซอมบี้มาได้ยังไงเนี่ยฮะดูปอดสิ ไม่ไอไม่อะไรเลยแฮะ งั้นอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องทำก็คือวัดอุณหภูมิ อุ้ยคนนี้ปกติจัง นี่เราไม่เจอคนปกติมานานมากแล้วนะแต่ทำไมคนนี้ปกติแบบปกติจนผิดปกติอะคิดว่าค่อนข้างมั่นใจว่าให้เขาไปที่ Survivor Block ได้ ไป เราจะต้องทำการอพยพคนที่เขาอยู่ที่นี่ก่อนนะคะโอ้ยแต่ว่าคนนั้นน่าจะอพยพไปด้วยกันเลยอาจารย์ว่าคนนี้ไม่เป็นหรอกนะเขาอยู่กับเรามาแบบกี่วันแล้ววะเขาอยู่กับเรามาประมาณวันหนึ่งนะคะแต่ว่าเขาไม่มีอาการอะไรเลยนอกจากรอยขีดข่วนคุณผู้หญิงมาออกมา เดี๋ยวผมจะทำการอพยพคุณนะคะไปพื้นที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้ปะ ผมอนุญาตให้คุณไปที่ Survivor Block ผมจะทำการอพยพคนแล้วครับ5คนแล้วนะคะค่าของเรารับคนไม่พอและไปครับเราจะทำการอพยพคนนะคะคนนี้จะไป บูทักไปเลสก็ได้มั้ง ไป แล้วคือบูมันหมดแล้วหรอไป ไม่ได้แล้วอะ เบิดแล้วจบ เอาครับตอนนี้มีเงินอยู่นิดหน่อยนะคะเราอัปเกรดได้ไหมเราจะอัปเกรดเป็นบอมไหมบอม 1,000 ไปแล้วก็ อันนี้คือการป้องกันฐานนะคะโอ้ตั้ง 1,500 เนี่ยไม่มีตังค์อะ อันนี้ 1,200 เรียบร้อยค่ะ หา วันนี้หัวหน้าเราบอกว่า วันนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่เกิดอาการก้าวร้าวนะคะออกมาทำร้ายเราถ้าสมมติว่าเราโดนผู้รอดชีวิตเนี่ยแบบ ลุกขึ้นมาโจมตีเราเนี่ยเราจะต้องหยิบปืนขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวคือยังไงอะคือเขาเริ่มคลั่งแล้วเหรอ ปึ๊บ แล้วเนี้ยล่ะ ไม่ใช้ดีกว่าเราจะเก็บอันนี้ไว้นะคะมา คนแรกเชิญเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานอัลฟาครับคุณผู้หญิงกรุณาถอดแว่นด้วยนะครับผม โห อันนี้แหละที่เขาบอกมันเป็นเชื้อตายอ่ะเนี่ยแหละเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยเชื้อตายแบบ ตายสนิท ขออนุญาตเปิดอินฟราเรดนะคะคุณผู้หญิง คุณบอกคุณไม่ใช่ซอมบี้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่ใช่ซอมบี้แล้วก็เนื้อตาย อุ้ย หน้าเขาโดนรอยกัดแบบ มโหฬารอ่ะทุกคน ดูดิ โอ้โหแป๊บนึงนะ เพื่อน ว่าไง คนนี้ติดเชื้อแบบ 100% อันนี้ฉันกล้าการันตีแล้วก็ยืนยันได้เลยโอเคเดี๋ยวฉันจัดการให้ ขออนุญาตเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวผมเอง <laughs> ขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือ คนต่อไปเชิญครับ เฮ้ยแล้วเขาไม่ไปไหนเลยเหรออยู่อุ้ย มีของผิดปกติหรือเปล่าครับคุณผู้หญิงอุ้ยรถบรรทุกทองอันนี้ปืนคืออะไรครับเนี่ยขอตรวจแป๊บนึงนะไหนดูซิโอ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย อันนี้มันติดเชื้อนี่นะอันนั้นก็ติดเชื้อ ไอ้ปืนนี้ก็ติดเชื้อ คุณเอาของติดเชื้อเข้ามาในนี้ได้ยังไงครับคุณผู้หญิง ถึงแม้ว่าร่างกายของคุณจะไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆที่มันจะเป็นความผิดปกติ แต่ว่าของที่คุณเอามานั้นมันติดเชื้อไปหมดเลยนะครับ ผมจะพยายามจัดการกับคุณในทางที่มันถูกต้องนะคะคุณผู้หญิง เห็นห้องตรงนู้นไหมครับ อันนั้นคือห้องที่เอาไว้ใช้กักกันโรคแบบพิเศษ เพราะผมคิดว่าคุณน่าจะติดโรคแบบ 100% เพราะฉะนั้น ขออนุญาต เรียนเชิญเลยนะครับผม
Is this another checkpoint?
ว้ายว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอยู่ดีๆก็ตั้งการ์ดมาเลยไอ้บ้า แล้วคือเพื่อนพวกนายไม่ช่วยฉันเลยเหรออ๋อโทษทีนะมันไวเกินอ่ะฉันก็ยิงไม่ทันเหมือนกันว่ะเพื่อน เชิญครับคนต่อไปมาได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้หญิงไม่ได้มีของมานะครับไม่ใช่เข้าค่ายคุณนะคะ ฉันไม่ได้ติดเชื้อจริงๆค่ะ แต่ตาคุณสีเหลืองอยู่นะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับตาคุณครับเนี่ย อุ๊ยไอด้วย ขอตรวจร่างกายก่อนละกันไหนดูซิ มีอะไรผิดปกติไหม ร่างกายของคุณเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ แต่ว่าขอตรวจแบบละเอียดละเอียดหน่อยละกัน เพราะว่าค่ายของผมเนี่ยเป็นค่ายที่เขามีการกัก อุ๊ย อันนี้ตายไม่ตาย อันนี้น่าจะช้ำปะแต่นี้น่าจะช้ำหนักนะคะ เราผิดพลาดไม่ได้นะทุกคน เพราะตอนนี้เราเหลือตังค์อยู่40 บาท ถ้าผิดพลาดก็คืองานเข้าเลยนะคะ งั้นขอตรวจไข้คุณก่อนนะคะ เพื่อความแม่นยำ ไข้ก็ไม่มีไว้คนเนี้ย เหมือนคุณมีอาการติดเชื้อนะ แต่ยังไม่ใช่เชื้อไวรัสจากซอมบี้นะครับ อ่ะ อันนี้ตาเหลืองแท้ แต่ยังไม่แดง ผิวเนี่ยยังไม่ถึงขั้นเหลืองปะ แล้วก็มีรอยช้ำ แต่ยังไม่ถึงขั้นเนโครซิสมั้ง คุณ ลองไปโดนกักบริเวณดูสักพักนึงไหมครับ ผมจะส่งคุณไปที่ เขตกักกันละกัน แต่เขตกักกันเดี๋ยว
I was healthy yesterday.
ไอ้นี่กลายร่างยัง อุ๊ย
Please check again.
ทำไมอยู่ดีไอ้นี่มีเลือดไหลอะ ตอนแรกเลือดมันไม่ได้ไหลไม่ใช่หรอ ผิวเหลืองนะเนี่ยคุณอะ คุณน่าจะผิดปกติแล้วมั้งครับเนี่ย โอ้โห ดีนะมาเช็คก่อนนะเหลืองขนาดเนี้ย คุณไม่ดูไม่ดีขึ้นเลยอะคุณผู้หญิง แล้วผิวคุณเหลืองมาก แสดงว่าคุณน่าจะมีอาการติดเชื้อนะครับ โอ้โห ตายแล้ว บ่ได้แล้ว ตอนแรกมีเลือดออกปากไหมเนี่ยคนเนี้ย อะ ตอนแรกไม่มีเลือดออกปาก แล้วตอนนี้มีเลือดออกปากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราการันตีได้เลยนะ ไม่มีใครทำอะไรเขาแน่นอนนะคะ มีเลือดอีกต่างหาก ตอนแรกไม่มีเลยอะ เมาส์บลัดพรุ่งนี้คุณกลายร่างแน่ แล้วก็มีผิวเหลือง คุณผู้หญิง ผมต้องขอบอกคุณผู้หญิงว่าคุณอาจจะต้องไปรักษาโรคให้หายก่อนนะครับ แล้วคุณค่อยกลับมาใหม่ หมายถึงกลับมาเกิดใหม่ <laughs> ไปรักษาโรคให้หายก่อนนะครับ ขออนุญาตเตรียมของป้องกันตัวไว้ให้ดีๆ แล้วก็ไปที่ห้องนู้นได้เลยนะครับ เก็บของไปได้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้เสียเวลาครับ ต่อไปนี้คุณผู้หญิงจะไม่ต้องเสียเวลาอีกแล้วครับ ค่อยๆเดินนะครับ เดินดีๆ ตรงไปเลยครับผม นั่นแหละ นั่นแหละ เดินตรงไปครับ เพื่อนฝากด้วยนะ คนนี้แหละ ใช่เลย แม่น 100% ติดเชื้อชัวร์นะคะ ขอโทษด้วยนะครับ คนต่อไปเชิญครับ หวัดดีพ่อหนุ่ม วางของเลยนะครับ ไหนดูดิ
This is
ว้าว
I'm cleaner than half of
ผมจะตรวจร่างกายของคุณก่อนเป็นอันดับแรกเลยละกัน เพื่อที่จะดูว่าร่างกายของคุณนั้นมีข้อบ่งชี้ในการติดเชื้อไวรัสหรือว่าเป็นซอมบี้หรือไม่อ่ะตัวไม่มีแผลไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เป็นนะคุณผู้ชาย รอผมสักครู่หนึ่งนะคะผมขออนุญาตตรวจของคุณก่อน ว้าว คุณมีของแบบนี้ติดมาได้ยังไงเนี่ย เอ้ยนั่นมาของฉันนะเว้ย ฉันอุตส่าห์เอามาเอาคืนมาเลย ไม่ได้ครับ ของนี้มันเป็นของมีมูลค่า เราไม่สามารถให้คุณได้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธไม่ได้ครับ เขตกักกันโรคคุณไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ คุณจะเข้าไม่เข้าคุณบ่นขนาดเนี้ย เดี๋ยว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 อ๋อนึกว่าผิวเป็นอะไรนี่คุณแก่ธรรมชาตินะครับเนี่ย อุณหภูมิปกติเนาะ ตรวจปอดสิ
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn.
ทำไมคุณปกติจังอะ คุณดูปกติปกติ เราลอง infection test เขาดูไหม อยากรู้เหมือนกันอะไหนลองดิ
The subject is not infected.
ขออนุญาต ดูดเลือดนะครับ โอเค เรารู้แล้วว่าคุณไม่ใช่ผู้ติดเชื้อนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานทัพอัลฟาของเรานะครับผม ไปเลยครับ Survivor Block Let's go thank you มากไอ้หนุ่ม
Thank you so much.
ครับหุยเครื่องนี้มันใช้ดีจริงๆเลยอะเลิศ มาค่ะ คนต่อไปเชิญค่ะ หุย แหม เลือดฉ่ำไออีกต่างหากฉันแค่กัดปากตัวเองอะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นซะหน่อย จ้ะ แค่กัดปากเนาะแต่ว่าคุณมีอาการไอนะคะแล้วก็มีเลือดไหลออกปากผมจะต้องตรวจเช็คคุณให้มากกว่านี้ เพื่อน เห็นผู้รอดชีวิตที่เข้ามาแบบคนนี้ปะ ฉันบอกแกนะว่าคนนี้โคตรชัดแต่พอมันเดินเข้าไปใช่ปะไม่แน่มันอาจจะหันมาต่อยฉันก็ได้เพราะฉะนั้นแกช่วยฉันด้วยนะคุณผู้ชายคะผมได้ตรวจร่างกายของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะพอดีว่าเรามียาดีๆให้คุณได้ใช้นะคะเพื่อรักษาอาการการกัดปากของคุณเองนะคะคุณเลือดไหลขนาดนี้คุณน่าจะกัดปากแรงมากนะคะเนี่ยห้องนู้นนะคะเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าห้องได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาที่ทางของเรานะคะผม เจอกันครับนายหมายความว่ายังไงล่ะเนี่ยให้ฉันเข้าห้องนี้น่ะเหรอใช่ครับคุณผู้ชายเข้าไปเลยครับคนต่อไปเชิญได้เลยนะครับฉันมีลูกนะ ช่วยฉันด้วยเถอะนะได้โปรดเลยเขารอฉันอยู่อะถึงแม้ว่าผมยังไม่มีลูกแต่ว่าผมก็ต้องช่วยคุณอยู่ดีครับ ถ้าคุณไม่ติดเชื้อนะโอเคไหนเรามาดูร่างกายของคุณกันสักหน่อยดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่าสภาพโดยรวมของคุณเนี่ยข้างหน้ายังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ โอเคดีทุกอย่างเลยคุณเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะตาของคุณก็ปกติ ใบหน้าผ่องใสดีขอตรวจปอดหน่อยสิ วัดไข้กันหน่อย ความแม่นยำของตัววัดอุณหภูมิของผมเนี่ยบอกเลยนะว่าไม่มีที่ไหนแบบหาเปรียบเทียบได้ คุณดูโอเคในทุกๆด้าน คุณไม่มีแม้กระทั่งอาการไออย่างนั้นหรอ ไม่มีอะไรที่มันผิดปกติเลยอะทุกคน คุณผู้หญิงคุณปกติมากครับ เพราะฉะนั้นผมจะปล่อยให้คุณผ่านไปเข้าในเขตกักกันของผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ดีใจนะที่รอดมาได้อะไป ขอบคุณค่ะ แต่ต่อไปนะดิ ต้องเอาอาหารไปเติมอะประเด็นคือมีตังค์อยู่ 2,600 บอกว่าค่ายของเราในวันนี้เนี่ยมันจะไม่มีอะไรที่มันแบบวุ่นวายนะ โอเค ทุกคนยังอยู่ดีนะครับ สวัสดีครับ ผมเอาของมาให้แล้วครับทุกคน มีไฟมันดับนะเนี่ยฉันจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเอาไฟมาเติมให้นะคะ และเราจะทำการเปิดไฟทั้งหมดนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณจะต้องนอนหรูอยู่สบายแน่นอนนะครับ คลินิกด้วยไหม เอาคลินิกด้วยดีกว่า อุ้ยบิวต้อง 1,300 แน่ขาดตังค์อยู่แค่นิดเดียวเองอะถ้าสมมติมีคลินิกเนี่ยก็คือใช้ยาได้นะคะ แต่ตอนเนี้ย คิดว่าน่าจะต้องเอายาไปเก็บก่อน ไปแล้วนะครับทุกท่าน ขอให้อะไรอร่อยกับมื้อเย็นนะครับ วันนี้ก็วันที่ 6 แล้ว พรุ่งนี้วันที่ 7 เราจะได้มาดูกันว่าคนนั้นเนี่ยจะกลายเป็นซอมบี้หรือเปล่า แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราน่าจะต้องขอตัวนอนก่อนนะคะผม เอาเป็นว่านะคะ ถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จุ๊บแจงด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าซอมบี้ที่มันแฝงตัวมาอยู่ในค่ายของเรานั้น มันจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วคนที่อยู่ในค่ายกักกันนั้นน่ะจะกลายเป็นซอมบี้หรือเปล่า ไม่ใช่แบบว่าเราตื่นขึ้นมาอีกวันนึงแล้วก็แบบค่ายแตกซอมบี้เต็มเมืองอะไรอย่างงี้ ไม่เอานะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกับ Quarantine Zone สำหรับครั้งนี้จุ๊บแจงไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แต่ชอบเกมนี้นะมันมาก